สวัสดีครับ ผม k bank proshop นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์นะครับ Honda HRV นะครับ อาร์ เอส สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วิ่งมา ห้าร้อยห้าสิบสี่ โลนะครับ คันนี้ลูกค้ามาจากโคราชนะครับ ติดตั้งจอ Android นะครับ Ram สี่ ROM สามสิบสอง ทู เค นะครับ อ่า นี่นะครับ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ Ram สี่ นะครับ ROM สามสิบสอง นะครับ ไปดูในส่วนของหน้าตา ยู ไอ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหลังนะครับ โอเค ปรับมุม สาม ระดับนะครับ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ก็ไปดูในส่วนของกล้องข้างนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ทำงานนะครับ เดี๋ยวกดที่ปลายก้านนะครับ โอเค ทำงานปกตินะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ไปดูในส่วนของแอป Cinema นะครับ เอาไว้ดูทีวีออนไลน์นะครับ
ก็ได้รับความร่วมมือ
ตัวจอนะครับรองรับทั้ง
เรือสหรัฐด้วยค่ะ
Wi-Fi นะครับ แล้วก็ซิมการ์ดนะครับ
วันนี้ภารกิจกู้เรือหลวงสุโขทัยแบบจำกัดซึ่งจะ
นี่นะครับ
มีความสุข แม่เองก็สบายใจ ไม่ได้กังวลใจอะไร
แล้วก็ไปดูในส่วนของ YouTube ไม่มีโฆษณากันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงนะครับ เต็มจอนะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถกดลากนะครับ ลืดปื๊ดมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่หน่วงนะครับ อ่า นี่นะครับ ปัดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ แตะปุ๊บมาปั๊บนะครับ ในส่วนของ Google Map นะครับ ก็ อ่า นี่นะครับ อันนี้ล็อกอินเป็นของลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปที่ตั้งเป็นนี้ก็ได้นะครับ เส้นทางเริ่มนะครับ มาแล้วนะครับ
หไตรราชสามสิบสาม แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยหทัยราษฎร์สามสิบสาม
หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ตัวผมเองต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ